สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ มาถึงดวงความรักค่ะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ราศีกรกฎ พิจิก มีน ในช่วงวันที่ 1-15 เมษายน 67 ค่ะ มาดูกันว่าคนธาตุน้ำเนอะดวงความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกเมษายนจะเป็นยังไงบ้างสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยค่ะ ใครไม่แน่ใจว่าตัวเองเกิดในราศีธาตุน้ำตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่า ลองไปเช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปดูก่อนได้ค่ะ เปิ้ลจะระบุเอาไว้นะคะว่าราศีกรกฎพิจิกมีนคือคนที่เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลย แต่ถ้าไม่ใช่เนาะแปลว่าที่คุณทราบมาเป็นราศีแบบไทยนะคะ ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่ามันตรงมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าอยากจะดูแบบไทยด้วยก็สามารถทำได้ค่ะ เพราะคลิปแบบนี้ทำให้กับคนหมู่มากเนาะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้ ดูเป็นแนวทาง guideline ก็พอ ส่วนใครรู้เวลาเกิดเป๊ะๆแนะนำให้หาลัคนานะคะ ก็จะได้อีกราศีหนึ่งนะ ซึ่ง ช่องเปิ้ลจะเน้นลัคนากับวันเกิด 2 อย่างนะคะ เป็นหลักเนาะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูตามวันเกิดตามราศีแบบไทย ดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะมันเป็นดวงรวมๆ ถ้าอยากจะดูเป๊ะๆเจาะจงก็จำเป็นต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ ไพ่ที่เปิ้ลจะใช้มี 4 สำรับเหมือนเดิมค่ะ ไพ่คู่บุญ Character Emotion Card อันนี้เป็นไพ่อารมณ์ความรู้สึกของเปิ้ลเองนะคะ แล้วก็ไพ่Love Story Oracle นะคะ แล้วก็ไพ่ทาโร่จิ๋วของเราวันนี้ มาเรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญกันก่อน คนธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนะ จังหวะเวลานี้เนาะไพ่อยากจะบอก energy รวมๆเนี่ยยังไงบ้างไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนก็ตามเนาะมาดูกันค่ะว่าไพ่คู่บุญอยากจะบอกว่า energy ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างมาขอดูหน่อย พื้นที่แห่งการพัฒนาอาจจะเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า บางคนไปโรงเรียนหรือว่าบางคนก็เหมือนอาจจะ take course อะไรหรือว่ากำลังพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาความรู้ทักษะต่างๆ ก็ได้หมดทั้งสิ้น เราอาจจะได้ไปเจอคนรักหรือคนที่ชอบจากที่เหล่านี้ก็ได้เหมือนกันนะ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้หมกมุ่นในเรื่องความรัก เราอาจจะเป็นช่วงเวลาของการพัฒนาตัวเองอยู่อะไรก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะดีมากเลยนะโอกาสที่เราจะไปเจอคนใหม่ๆความรักก็จากที่นี่ก็ได้หรือคู่ของเราแฟนเราก็อาจจะไป ยุ่งวุ่นวายกับสถานที่แบบนี้ก็ได้เนาะคือบางทีแบบเพื่อนแฟนเราคนคุยของเราอาจจะอยู่ในช่วงของการเรียนต่อนู่นนี่พัฒนาตัวเองอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพื้นที่แห่งการพัฒนาเนี่ยจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเนาะเรามาเริ่มต้นที่ Character Emotion Card กันก่อนนะคะว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณคนธาตุน้ำนะในช่วงวันที่ 1-15 เมษายนจะเป็นยังไงบ้างมาค่ะคนธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนค่ะเป็นยังไงบ้าง ชอบเดินทางท่องเที่ยว โลเลไม่เด็ดขาด พูดมากเหรอ ช่วงนี้พูดมากเหรอ นอนดึก บ้าอำนาจ แล้วก็ชอบเอาชนะ คนธาตุน้ำปกติเราจะไม่เป็นแบบนั้น ยกเว้นแบบเอาแต่ใจตัวเองเนาะ แล้วก็แบบมีความแบบง้องแง้งอะไรอย่างเงี้ย เอาแต่ใจเยอะไปหน่อยก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าคือ energy คนธาตุน้ำอะ ถ้าจะบ้าอำนาจหรือว่าจะเป็นชอบเอาชนะ มันจะเป็นในเชิงง้องแง้งแบบเรียกร้องความสนใจมากกว่าที่จะเป็นในเชิงแบบเอาชนะแบบเหมือนคนธาตุไฟเนาะ มันก็จะไม่เหมือนกัน นะหรือคุณอาจจะไปดีลกับคนธาตุไฟหรือคนราศีเมษก็ได้นะ energy ค่อนข้างชัด เหมือนกันนะ ไปเจอจากการเดินทางท่องเที่ยวหรือการไปหาประสบการณ์เรียนรู้ใหม่ๆก็ได้ ไอ้พื้นที่แห่งการพัฒนามันอาจจะหมายถึงการที่เราเดินทางไปเจอ environment ใหม่ๆ experience ใหม่อะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะ นะ energy ค่อนข้างโอเคแหละ แต่เปิ้ลมองว่าถ้าเราไปเจอใครบางคนมันอาจจะเป็นภาวะของการที่เรียนรู้ทำความรู้จักกันอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันอยู่แล้วโอเคก็ระมัดระวังเรื่องการแบบอารมณ์เนาะ อารมณ์แปรปรวน อารมณ์อยากเอาชนะ อารมณ์น้อยใจอะไรของเราที่เราอาจจะมี หรืออาจไปเจอแฟนก็ได้เนาะที่แบบแฟนช่วงนี้อาจจะอารมณ์หุนหันหงุดหงิดก็เป็นไปได้เหมือนกัน ก็แค่นั้นเองที่เหลือค่อนข้างโอเคค่ะ อาจจะมีโอกาสได้ไปเดินทางท่องเที่ยวกันในช่วงจังหวะเวลานี้ด้วยนะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดเลยดีกว่า ไพ่ทาโร่ค่ะ คนโสด โสดนี่จะโสดสนิทหรือโสดแบบมีคนกิ๊กกิ๊กกักกักก็ได้นะ เรามาดูกันคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ คนโสด energy จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงครึ่งเดือนแรกเมษายนมา คิงเหรียญ Hermit เนี่ยเรียนหนังสือจริงๆด้วย 2 ดาบ High Priestess ว้าว 2 เหรียญแล้วก็ 1 เหรียญ โอเค ถ้าเราโสดอยู่นะ มันจะเป็นจังหวะในการที่แบบมีอะไรต้องจัดการ มีอะไรต้องทำ เรียนรู้ บางคน take course ออนไลน์ เรียนนู่นเรียนนี่ก็ได้ หรือบางคนอาจจะเหมือนแบบ พอเรามาดูดวงเนาะ เราอาจจะสนใจในเรื่องของการดูดวง แล้วก็ไปลงเรียนออนไลน์ คอร์สต่างๆ เกี่ยวกับการดูดวง ก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะเหมือนเรียนอะไรที่มันเป็นคอร์สของการพัฒนาตัวเองเนาะ พัฒนาความรู้ พัฒนาจิตวิทยา พัฒนาทักษะใดๆ เพราะว่า Hermit ขึ้นมากับพื้นที่แห่งการพัฒนาเนี่ยบอกเลยค่ะว่ามีแนวโน้มสูงว่าคุณราศีธาตุน้ำเนี่ยก็จะเหมาะกับการเรียนเนาะ ใครที่แบบ take course อยู่ช่วงนี้ก็น่าจะดีก็จะช่วยให้เราหมกมุ่นในเรื่องอื่นน้อยลงอะไรเงี้ย หรือว่าทำให้เราเหมือนแบบกังวลน้อยลง แต่ถ้ายังไม่ได้เรียนโอเค คุณอาจจะเหมือนอยากเรียนอะไรบางอย่างแนะนำให้เรียนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะได้เหมือนไม่ฟุ้งซ่านอะเอาเวลามาเรียน หรือบางคนคุณอาจจะยังลังเลก็ได้ว่าคุณจะเรียนอะไรดีเนี่ย มันมีความสองจิตสองใจว่าอะไรดี เดี๋ยวคุณก็เลือกได้ ค่อยๆคิดไปก็แล้วกันนะเปิ้ลคิดว่าเดี๋ยวคุณจะเลือกได้ ขอให้คุณใช้ sense ของคุณนะ ไม่ต้องใช้ตรรกะอะไรเยอะ เพราะมันมี High Priestess ขึ้นมา ก็เหมาะกับการเรียนอยู่ดี เปิ้ลคิดว่าคุณจะเรียนตามอารมณ์คุณอะว่าคุณชอบอะไร คุณจะรู้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเอง ให้คุณเลือกด้วยสัญชาตญาณละกัน คุณจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้เหตุผลมากๆ พอคุณไปเรียนมันก็ไม่ใช่อารมณ์คุณอีกอะคุณไม่ชอบอย่างเงี้ยเนาะ คนธาตุน้ำก็จะมีความอารมณ์เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปลงเรียนเสียตังค์ละปรากฏว่าไม่ชอบเรียนไปก็เท่านั้น เพราะฉะนั้นเอา feeling เป็นหลักเลยค่ะ เอา intuition หรือว่าเอา sense ของคุณเลยว่าคุณอยากเรียนอะไรก็สามารถเรียนได้ไม่ได้ดูติดขัดอะไรเนาะ อันนี้คือสำหรับคนที่โสดสนิทนะ ก็มีแนวโน้มว่าจะได้ไป take course เรียนอะไรดีๆ พัฒนาตัวเองอะไรเพิ่มขึ้น อะไรก็ได้แล้วแต่เลย จะเป็นเรื่องไหนก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนถ้ามันเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ ในกรณีคนที่มีคนกิ๊กๆกักๆนู่นนี่ บางคนมีคนคุยแล้วเงียบหายไปเนาะแบบนิ่งหายไป เดี๋ยวมันจะมีการวนกลับมาพูดคุยกันค่ะ แต่ถามพัฒนาไหมก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้เห็นว่าพัฒนาเป็นรูปธรรม แต่ว่าถ้าหายไปมันก็จะติดๆดับๆเนาะ ก็จะมีการทักมาแต่มันไม่สม่ำเสมอ อาจจะคุยแล้วก็หายไปอีก แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่แบบพูดคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียเป็นหลัก ก็ได้ คนที่คุณคิดถึงอยู่อะไรแบบนี้ มันก็คิดว่ามันเลยทำให้คุณมีความสับสนกังวลใจได้ค่ะว่าคนคนนี้คือตกลงต้องการอะไร ตกลงจะพัฒนาไหมหรืออะไร ก็ต้องบอกว่ามันยังมีความไม่แน่นอนสูงมากเลย แล้วตัวเราเองก็ไม่กล้าถามด้วย มันเป็นภาวะความนิ่งๆ เห็นปะคือใจนะแปรปรวนนะ แบบมีความมวลค่อนข้างสูงมากเลย แต่ภายนอกคือนิ่ง <laughs> นิ่ง สยบการเคลื่อนไหว อาจจะเขาก็นิ่ง เราก็เลยเลือกที่จะนิ่ง เพราะว่าเราก็ ไม่รู้จะอะไรดี ไม่กล้าแสดงออกก่อน หรือก็แบบฉันก็ไม่อยากแบบเป็นคนไปพยายามก่อน เดี๋ยวเสียฟอร์ม หรืออะไรเงี้ย มันได้ทั้งนั้นเนาะ ในการที่เราจะรู้สึกเนาะ เพราะฉะนั้น energy ตอนนี้คือถ้าเกิดคุณมีคนในใจ แล้วมันมีช่วงเงียบไป เดี๋ยวมันจะมีการวนมาคุยกันค่ะ มันยังไม่ขาดเนาะ แต่ว่ามันก็จะติดๆดับๆไปตลอด 15 วันนี้นะ มันจะไม่ได้แบบกลับมาคุยแล้วก็จะต่อเนื่องยาวนานไม่ มันก็จะยังงงๆอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปเร่งรีบค่ะ เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่น อย่างที่เปิ้ลบอกว่า ถ้าเกิดเรายังไม่ได้คิดจะเรียนอะไร ก็ช่วงนี้แหละ ไปนั่งสมาธิก็ได้ ไปสวดมนต์ ไปหาอะไรทำที่ทำให้คุณมีสมาธิเพิ่มขึ้น แทนที่จะไปฟุ้งซ่านหรือหมกมุ่นในเรื่องความรักก็ได้ แต่ถ้าคุณมีเรื่องในใจที่คุณจะตัดสินใจอยู่ ซึ่งตอนนี้ภาวะของคุณมีความโลเลเนาะ จากไพ่ Character Emotion Card จะบอกเลยว่าคุณโลเล ซึ่งก็เป็น character หลักหรือว่าโดยรวมหรือเกิดขึ้นบ่อยอยู่แล้วสำหรับคนธาตุน้ำเนาะ ก็ให้เชื่อ sense ตัวเองค่ะเนี่ย intuition คุณมานะ sense คุณจะแรงในช่วงจังหวะเวลานี้ คุณสามารถใช้ sense ของคุณ ในการเลือกได้ก็แล้วกันนะก็เป็นกำลังใจให้โดยรวมเหมือนกับว่า ก็ถ้าเกิดมีคนคุยก็คือยังวนๆเนาะยังไม่เห็นความชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีโสดอยู่ก็ นั่นแหละ อาจจะไปเจอกันจากออนไลน์ หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็ได้ หรือเราอาจจะยังอยากอยู่คนเดียวเอาเวลาไปเรียนหนังสือไปพัฒนาตัวเอง พัฒนาทำสวยก็ได้นะไอ้คำว่าพัฒนาของเปิ้ลนะมันอาจจะหมายถึงเราไปทำตัวเองให้สวยขึ้นลดน้ำหนักไปศัลยกรรม ไปแบบฉีดนู่นฉีดนี่ได้ทั้งนั้นทำให้ตัวเองมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอะไม่ว่าจะเป็นในเชิงร่างกายภายนอกหรือภายในจิตใจหรือสมองสติปัญญาได้หมดนะซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะต่อมา Love Story Oracle 1ใบคนโสดธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนไพ่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องความรัก Romance คุณอาจจะอยากได้ความรู้สึกที่โรแมนติกเนาะเพราะคนธาตุน้ำก็เป็นคน romance อยู่แล้วนะถามว่ามีไหมก็มีแนวโน้มที่จะมีเห็นปะคือคุณอาจจะต้องการความโรแมนติกก็ได้นะแล้วคนเนี้ยที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณมาไปๆมันอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกก็ได้ซึ่งมันก็เลยทำให้คุณไม่แน่ใจว่าเขาชอบคุณหรือไม่ชอบคุณเพราะว่า inner เรามันชอบความโรแมนติกไงเปิ้ลต้องบอกงี้ถ้าคุณชอบโรแมนติกแล้วคุณรู้สึกว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่สานสัมพันธ์มามีโอกาสเป็นไปได้มากกว่าไม่ได้อะคุณก็สามารถ romance เองก่อนได้นะไม่ต้องไปรอให้เขาเป็นคนโรแมนติกเพราะว่าจาก energy มันเหมือนมันไม่โรแมนติกนึกออกปะมันเป็นไพ่เหรียญหมดเลยแล้วก็ดาบเนี่ยเปิ้ลมองว่าเขาคงไม่ใช่คนโรแมนติกอะซึ่งถ้าคนธาตุน้ำคุณมักจะมีความเป็นโรแมนติกมากกว่าคุณก็ต้องเป็นคนทำนะไม่งั้น energy มันก็จะเนิบเนิบนืดๆแบบว่างงๆอะไรแบบนี้เนาะหรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการความโรแมนติกเนี่ย ก็ต้องตามหาใช้คำนี้แล้วกันเนาะสมมุติถ้าคุณโสดอยู่คุณอยากเจอคุณก็อาจจะต้องทำตัวเองรักตัวเองขึ้นมาก่อน romance กับตัวเองก็ได้เนี่ยเราต้องรักตัวเองก่อนเพราะ energy ของเรามีความสุข romance กับตัวเองได้มันจะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาหาเราได้เช่นกันเนาะคือเปิ้ลคิดว่าทุกอย่างสร้างได้ด้วยมือเราค่ะ <laughs> ด้วยความที่คนที่เข้ามาอาจจะมีพลังงานของความยังไม่ romance มากอะถ้าเราชอบความ romance เราอาจจะต้องโยนหินถามทางหรือทำให้เขารู้นะว่าเราชอบความ romance อะไรแบบนี้นะก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปตามนั้นได้หรือถ้าคุณโสดสนิทคุณอาจจะตามหาคนที่เข้ามาทำให้หัวใจคุณกระชุ่มกระชวยก็ได้นะแต่ว่ายังตามหาอยู่เพราะว่าไอ้คนที่มีอยู่นะตอนนี้หรือว่าที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะยังไม่โดนก็ได้เหมือนกันอะก็ไม่ต้องรีบเนาะเปิ้ลก็มองว่าค่อยเป็นค่อยไป นะให้กลับมาพัฒนาตัวเองทำตัวเองให้สวยหล่อก่อนเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเองนะต่อมาค่ะคนมีความสัมพันธ์เนาะแต่ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์งงๆนะอาจจะเพิ่งคุยหรือว่าคุยมานานแล้วก็ได้แต่ยังไม่พัฒนาเรามาดูกันว่า15วันนี้จะมีพัฒนาการอะไรหรือเปล่านะมาค่ะคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ไพ่บอกว่า15วันนี้จะเป็นยังไงHermit ก็ยังคงตามมาเหมาะกับการเรียนจริงๆ The Moon Empress 5เหรียญโอ้โหว้าว 10ถ้วย Wheel of Fortune ช่วงนี้อารมณ์อาจจะไม่นิ่งนะ คนธาตุน้ำอารมณ์โลเลแปรปรวนจริงๆ คุณอาจจะอยากอยู่คนเดียวเพื่อคิดทบทวนว่าจะยังไงดีเนาะ เพราะว่า Energy มันมีความงงสูงมากเลย ทั้ง Wheel of Fortune ทั้ง The Moon เนี่ย เปิ้ลบอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่ดีนะ ณ เวลานี้ แล้วคุณอาจจะต้องการความชัดเจน ต้องการให้มันพัฒนาไปเป็น10ถ้วย แต่ว่าณตอนเนี้ยคือมันเหมือนกับคุณเหนื่อยอะที่คุณจะต้องเป็นคนไปพยายามใดๆก็ตาม เพราะฉะนั้นอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของคุณก่อนได้ค่ะ เปิ้ลมองว่าช่วงเวลานี้ก็คล้ายๆกับคนโสดเนอะ คือเหมาะกับการที่เราจะมาโฟกัสที่ตัวเองอยู่ที่ตัวเอง จะไปพัฒนาความรู้ความสามารถพัฒนาจิตวิญญาณ หรือจะพัฒนาภายนอกของเราก็ได้ทำสวยทำหล่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพื่อให้ตัวเองเป็น Empress เนาะ ให้เราแบบดูดี Empress เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือพลังหรือเป็นเพศไหนก็ตามนะ Empress คือคนที่รักตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา energy ทั้งหมดแทนที่จะไปใส่กับอีกคนนึงเนาะ มาใส่ที่ตัวเองก่อน แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองก่อน แล้วถ้าเกิดความสัมพันธ์มันพัฒนาได้ มันจะพัฒนาได้เอง ตอนนี้ถ้าคุณไปเร่งรีบเนี่ย ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนสองคนใช่ปะ ถ้าเราคนเดียวที่อยากจะพัฒนา อีกคนนึงมันอาจจะยังไม่พร้อมใดๆก็ตาม แล้วเราก็จะเหนื่อยอะเป็น5เหรียญเนี่ย คือมันเหมือน chaser กับ runner เนอะ คือคนนึงก็วิ่งตาม อีกคนนึงก็วิ่งหนี แล้วเราก็จะเหนื่อย เพราะเราอยากพัฒนาให้เป็น10ถ้วย ในขณะที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมหรือติดขัดใดๆก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นก็โฟกัสที่ตัวเองก่อน ยังไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องกดดันอะไรมากเกินไป คุณจะมีความสุขมากขึ้น อันนี้คือคำแนะนำ แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์งงๆอีหยังวะ แล้วคุณก็เหนื่อย เพราะใดๆก็ตามนะ เราอาจจะต้องมาทบทวนเหมือนกันเนาะ ไพ่ Hermit คือไพ่การคิดทบทวนหาทางออกค่ะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ควรไปต่อหรือพอ ถ้าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มี Empress กับ10ถ้วยก็เลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ว่าอาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว เนาะ ซึ่งมันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยาก คุณคงมองไม่เห็นอนาคตเนาะ เพราะ The Moon มันเป็นไพ่ของความมองไม่เห็นอนาคตว่า ถ้าเขามีคู่อยู่แล้ว มันจะทำยังไงเราถึงจะสามารถสานสัมพันธ์ได้ ซึ่งมันอาจจะต้องคิดทบทวน แล้วก็กลับมา strong กับตัวเอง รักตัวเองมากๆค่ะ แล้วก็พอถึงเวลาที่เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นหรือแข็งแรงมากขึ้นอ่ะ เปิ้ลก็เชื่อว่าคุณก็จะออกมาจากจุดนี้ได้ เพราะว่าจากพลังงานเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าเขาจะเลิกกับคู่ของเขานะ ถ้าเขามีคู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างโสดโอเค มันอาจจะติดขัดด้วยปัญหาใดๆก็ตาม คุณอาจจะแค่อยากรีบพัฒนาแล้วเขายังไม่พร้อม มันก็เลยทำให้คุณแบบหน่อยนอยเหนื่อยอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็พอมีไพ่ The Moon มันหมายความว่าคุณอาจจะกังวลใจมากเกินไป มองทุกอย่างในเชิงลบมากกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ มันก็เลยทำให้เราทุกข์ไง คำแนะนำของเปิ้ลคือถ้าเกิดเขาโสดเราโสดเนาะ เป็นคนคุยกันเฉยๆเนี่ย ก็ไม่เป็นไร เวลามันก็เป็นตัวพิสูจน์ค่อยเป็นค่อยไป อย่าไปกดดันตัวเอง ไปกดดันเขามาก เราเอาเวลามาโฟกัสที่ตัวเองก่อน โฟกัสที่ความรู้ โฟกัสการพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ให้ครบทุกมิติกับตัวเราเองเนาะ และทุกอย่างมันจะดีขึ้นเนาะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ถ้าคนนี้ใช่ยังไงมันก็ใช่ นึกออกไหม แต่ถ้าคุณไปดีลกับคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว อันเนี้ยเราก็ต้องมาคิดหนักแหละว่าเราจะเอาไงกับความสัมพันธ์นี้ เพราะเท่าที่เปิ้ลเห็นคือเขาก็ไม่น่าจะมี แนวโน้มที่จะเลิกกับแฟนในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะเปิ้ลใช้คำนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าพลังงานเป็นของคนหลายคนเปิ้ลก็ไม่ฟันธงว่าเป็นเรื่องของใครแต่ว่ามันขึ้นมาก็จำเป็นจะต้องพูดให้ฟังเท่านั้นเองนะคะ Love Story Oracle 1ใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุน้ำค่ะมา Passion อ่ะคุณกับคนคนนี้อาจจะมี passion กันก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นความรักหรือเปล่านี่อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงเราอาจจะต้องพิจารณาให้ดีค่ะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงของการที่แบบเพิ่งเริ่มคุยไหมมีความหลงไหลความชอบกันแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นความรักแต่คุณอาจจะรักเขาแล้วก็ได้เนาะเพราะด้วยความมี10ถ้วยเนาะแต่ว่าให้ดูก่อนนะไพ่ใบนี้ขึ้นมามันเหมือนคำแนะนำหรือคำเตือนค่ะว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเป็นแค่ passion หรือมันเป็นความรักกันแน่นะอย่าไปปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรกับเขามากเพราะฉะนั้นไม่งั้นเราจะเหมือนตกหลุมพรางเราจะเหมือนรักเขามากกว่าที่เขารักเราแล้วเราก็จะแบบผิดหวังเนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันต่อมาคนมีคู่ค่ะความสัมพันธ์ชัดเจนจะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้เนาะแต่ว่าเวลาคนถามคือเรามีคู่ของเราเนาะเราก็บอกได้เต็มปากเต็มคำว่าอ๋อมีแฟนแล้วอะไรอย่างนี้มาดูกันค่ะว่าคนธาตุน้ำมีคู่ค่ะความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนจะเป็นยังไงบ้างมาค่ะ ไพ่ตะมุตะมิมาก มือเราก็ใหญ่อะเนาะ มาค่ะ6ไม้ ว้าว Devil 7เหรียญ Temperance King ดาบแล้วก็10ถ้วยอะต้องบอกค่ะคนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณก็ยังเป็นคู่กันอยู่ในช่วง15วันนี้นะยังมั่นคงอยู่เพราะว่ามีทั้ง10ถ้วยมีทั้ง6ไม้นะแต่ว่าก็ต้องบอกค่ะว่าระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงพอมี Devil ขึ้นมาไม่ได้อยากให้ทายไปในเชิงรักสามเศร้าอย่างเดียวบางคนตกใจแบบเอ้ยฉันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ๆมาดูปุ๊บกลายเป็นไประแวงคู่ก็ไม่ได้แนะนำให้เป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่า Devil มันไม่ได้แปลว่าทางนั้นทางเดียวนะแต่มันอาจจะหมายถึงว่าระมัดระวังเรื่องอารมณ์คุณมีความอารมณ์แปรปรวนสูงมากในช่วงนี้อาจจะแบบหงุดหงิดหุนหันมีอะไรต้องจัดการเยอะ Temperance ก็เป็นไพ่ของการแปรปรวนเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นอารมณ์คุณจะมีความแปรปรวนไม่คุณก็คู่ของคุณก็ได้ยิ่งถ้าเป็นธาตุน้ำทั้งคู่นะโอ๊ยแปรปรวนเพราะฉะนั้นมันจะมีการโมโหหรือหงุดหงิดหรือระแวงหรือขี้หึงหึงหวงนู่นนี่แล้วทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งโดยที่แบบไม่ได้จำเป็นอะนึกออกปะอยู่ๆแบบทำไมช่วงนี้ฉันหงุดหงิดจังเลยทำไมเหมือนอารมณ์มันขึ้นๆลงๆก็พยายามเลี่ยงการใช้อารมณ์ก็แล้วกันนะถ้ารู้ว่าตอนนี้อารมณ์ไม่ดีก็พยายามเหมือนเลี่ยงนิดนึงจะได้ไม่ปะทะกันมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันโอเคนะเพราะเท่าที่เปิ้ลดูมันไม่ได้รุนแรงค่ะมันโอเคถ้าเกิดว่ามันทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันก็ยังคงไปต่อแหละแต่ถ้าเลี่ยงได้คือแนะนำว่าให้เลี่ยง เพราะดูแล้วมันจะมีเรื่องของความ หึงหวงบางทีก็หึงหวงแบบเพื่อนร่วมงานนู่นนี่อะไรก็ไม่รู้บางทีแบบปกติไม่ได้หึงขนาดนี้อยู่ๆช่วงนี้ก็มาหึงคุณหึงเขาหรือเขาหึงคุณก็ได้นะหรือทั้งคู่เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะอันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้มีเรื่องบุคคลที่3แบบเป็นตัวเป็นตนจริงจังแล้วกันเนาะมันก็จะมีความแบบ ลิ้นกับฟันกระท่อนกระแท่นความแบบทะเลาะโมโหอะไรเงี้ยกันได้เพราะว่าอารมณ์ที่แปรปรวนอันนี้ก็เตือนไว้นับ1ถึงพันเนาะแล้วก็เลี่ยงเวลาถ้ารู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดก็อย่าไปปะทะอะไรเยอะก็จะทำให้ไม่มีปัญหาบางทีมันเป็นคำพูดเนาะแบบพูดไม่ถูกใจแล้วก็แบบหงุดหงิดใส่กันอะไรแบบนี้เท่านั้นเองแต่ในกรณีความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วก็มีเรื่องบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะมีไพ่เดวิลขึ้นมา ก็ต้องบอกว่ามันจะมีการแก้ปัญหาค่ะมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคือเปิ้ลยังไม่เห็นหรอกว่ามันจะสามารถหาทางออกได้ในระยะเวลาสั้นแต่คุณ2คนจะยังไม่เลิกกันเพราะว่า คนมีคู่เนาะแปลว่าคุณกับคนคนนี้เป็นคู่กันเป็นแฟนกันเปิดเผยถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้ามันมีบุคคลที่3ที่เป็น third party เข้ามาเนี่ยคุณ2คนอะยังไม่เลิกกันมันยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะเลือกใครก็แล้วกันเนาะเปิ้ลคิดว่าอาจจะเป็นต้องเลือกอะคืออาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้ที่ต้องเลือกว่าจะต้องทำยังไงเนาะแต่ว่า15วันนี้มันยังไม่ได้มีการเลือกก็แล้วกันเป็นช่วงเวลาของการคิดทบทวนอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะว่าจะเอายังไงดีซึ่งมันก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่ยังแปรปรวนอยู่ยังเลือกไม่ได้ยังโลเลอยู่เนาะเหมือน Character Emotion Card ที่บอกว่ามีความโลเลตัดสินใจไม่ได้ว่าจะยังไงถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายคู่ของคุณที่เป็นคนเลือกนะเปิ้ลก็แนะนำว่าให้คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณค่ะอย่าไปปะทะอย่าไปสร้างอารมณ์อะไรให้มันแบบขุ่นมัวเนาะเพราะมันจะทำให้คุณแพ้นะเปิ้ลบอกแบบนี้ถ้าคุณยังอยากไปต่อนะถ้าไม่ใช่ว่าคุณอยากเลิกนะเพราะจาก energy ไพ่เปิ้ลคิดว่าคุณยังอยากไปต่อแต่ว่า มันอาจจะต้องเป็นเขาหรือเปล่าที่คุณแบบกดดันให้เขาเลือกอะไรเงี้ยซึ่งเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราพยายามอย่าปะทะหรืออย่าใช้อารมณ์แล้วมันจะทำให้เราไม่แพ้ก็แล้วกันนะประมาณนี้ต่อมา Love Story Oracle ค่ะ1ใบคนมีคู่ธาตุน้ำนะคะมา ไพ่อยากบอกคุณว่า มาค่ะ Happiness มีความสุขเข้าไว้ใบนี้เป็นวาดเองนะเป็นไพ่พิเศษของเปิ้ลเองมีความสุขเข้าไว้ค่ะถ้าคุณ2คนอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องบุคคลที่3ในเชิงแบบว่าชู้สาวอะไรอย่างงี้เนาะก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามันมีความสุขดีคุณ2คนยังรักกันมันยังเป็นครอบครัวแล้วมีถ้าใครยิ่งมีลูกนะครอบครัวอบอุ่นเลยมองบวกเข้าไว้ positive thinking ไปท่องไปเที่ยวด้วยกันมันจะทำให้แฮปปี้เนาะและถ้าเกิดรู้สึกว่าตอนนี้ฉันยังหงุดหงิดเขาไม่ได้ดั่งใจหรือมีใครพูดอะไรแล้วแบบไม่เข้าหูอะไรเงี้ยก็เลี่ยงคนเป็นคู่กันยังไงมันก็ต้องมีเรื่องลิ้นกับฟันหรือปะทะกันอยู่แล้วเนาะก็อยู่กันด้วยความรักค่ะทุกอย่างมันก็จะราบรื่นแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้อย่างที่เปิ้ลบอกเนาะว่ามันมีเรื่องบุคคลที่3ในเชิงชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องคุณพยายามมีความสุขกับตัวเองเข้าไว้ค่ะยังไงเปิ้ลคิดว่าเขา คือจากพลังงานนะ ถ้าคุณต้องเลือกเปิ้ลก็คิดว่าคุณจะเลือกครอบครัว ถ้าเป็นเขาเปิ้ลก็คิดว่าเขาก็จะเลือกครอบครัว ถ้าไม่มีการแบบไปเพิ่มพลังงานที่ไม่ดีนึกออกปะเพราะฉะนั้นมีความสุขเข้าไว้ สร้างบรรยากาศความสุข หรือว่าทำให้เขาเห็น moment ของการที่เราอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขมากแค่ไหนตอนสมัยที่แรกๆหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะแต่อย่าไปใส่ไอ้ energy แบบ toxic เข้าไปในความสัมพันธ์มันจะทำให้เหมือนยิ่งผลักให้อีกคนนึงหนีไปเท่านั้นเองนะอะเป็นกำลังใจให้หวังว่าจะถูกใจคลิปนี้กันใครตรงไม่ตรงอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะว่าดวงมันตรงกับชีวิตของคุณไหมอะไรเงี้ยใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แนะนำนะถ้าเกิดคุณมีปัญหาก็สามารถทักมาดูดวงส่วนตัวกันได้กับเปิ้ลก็ได้หรือจะไปดูกับนักพยากรณ์ท่านอื่นก็ได้เนอะอันนี้ดูเป็นแนวทาง guideline เท่านั้นเองนะคะขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยก็ได้จะขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ